Happy birthday to you. Look, l o Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. มาค่ะมากินข้าวแรงค่ะบนชั้นสูงสุดนะคะแต่ตอนนี้กำลังเลือกเมนูอยู่แล้วตักกินอะไรดีคะกินอะไรครัเสิร์ฟน้าเป็นแบบปืนตื่นมากไหม,มน,น,หนั่นสักอันนี้น่นหัวแรงสั่งอะไรให้ได้ตักกินนะ จะคล้ายรเดิมปะ้ะคล้าไม่ใช่เป็นคล้ายเดิมแล้วก็จะมีหอยนางรมสดโอ้ออป้อไปแล้วทำไมเค้กไม่กินจัเลยอ่ะอเค้กสตรอเบอรี่ไอ่แต่ชอบไหมสตรอเบอรี่อะคะชอบเค้กไขเนียเดี๋ยวพึ่งนะคะเด,ดเดี๋ยวพึ่งนะคะต่อปลนะคบรอเทียรอทุกคนนะคต่อเค้กยกมาขึ้นอุ้ยบนจะ่อเค้กยกมือสองข้างเลยอ่ะแต่เราไปต่อเอาวิวข้าง,างนอกเนาะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาเป่าเชีกกันที่สิงคโปร์นะครับปี้เบิ่์นเตะเลยต่าลโลกหน้านะครับร้องเลยไหมครับร้องเลยดีกว่าซ้อมี้์ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday ร์เ y ย์ทูยูแฮ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you ขอใครเอ่ยวันนี้มาเกิดใครเอ่ยน้องนาลิขอให้เลยตามยิความสุขห้าแรงนะคะลูกชิมปะค่ะเตาเลยค่ะเลยต้ชอบไหมคะยิ้มสวยคะหนึ่งสองชอบเตาชิมตรอเบอรี่ให้กองกินดูหน่อยค่ะชิ้นหนึ่งโอ้ยเมื่อคืนตามมาไน ก็คือเียบดใช่ไมจ่มันเลยลูกอยูาเลยชิ้นี้ค่ะโอเคพอไหมพอไหมพอไหมดีดีดอกินเลยลบเลยโอเคอร่อยไหมน่ะอุ้ยกินด้วยนะไหมคำหนึงกินด้วยคำหนึ่งนะเปรี้ยวไหมปัือร่อยมากเลยไล์โอเค คแคปเบรมื่อวาอนนี้นะครับตามจริงน้องเกิด19แต่ว่ามาเป่าล่วงหน้นาวันนี้นะครับผมก็ขอให้ลูกสาวคนนี้มีความสุขคราบแข็งแรงให้เอฟซีรักเยอะๆให้เป็ดหมอนลำเสียงดีๆเหมือนแมน่ลูกเดอ้อบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย,บาย,บาย,บายสุดทุกข์ไวยยิ้มหวานไว้จุ๊บๆเสื้อนอน <c oughs> น้ำพี่งหน่องคนตื่นนอน <c oughs> <c oughs> จ้วงเลยครับแบบนี้แหละค่ะเอาชิมไหมซิมุก็คืออร่อยหรอเนื้อแป้งอร่อยมาก น,น้อ,องมองดูล่ะเจ้าควาวันเกิดแหมอันนี้ไก่หรอลูกหรืออะไรน่ไม่ใช่ไก่แล้วก็ไก่ใช่ลูกก่อนมเอยาใหม่กิน,ล,น,กนลูกไก่รับประทาน <c oughs> ไก่กรอบมาก นี่ไงกบกอบชิ้นลูกบอลชิ้นลูกบอลกรอบมากอืมกรอบไหมครับทั่ไก่ให้ลูกสาวก่อนเด้อให้เจ้าของมันเกิดก่อนเด้อนี่หรอมามีไงครับกรอบๆมาแล้วค่ะกินทั้งของมหวานทั้งไก่มาดิอนุร่มมันเกลืออนุร่มมันเกลืออนุร่มลองหนาหนึ่งมัน กอบไมลูกกอบไม่ไกลล่ะอร่อยไหมคะับตายอังน,น,น,นี่ไงกรอบหอมอีกกรอบไม่เหนียวนี่อันนี้กรอบคอาแท้เลยนี่ปุกับปุกกับเลยนี่นโอเคนะครับค่ำคืนนี้อีกยาวไกลจ้า <laughs>